ยินดีด้วยจ้า ลิซ่าคว้ารางวัลผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ จาก IMA ล่าสุดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม นิตยสารชื่อดัง Influencer ยู เค ของสหราชอาณาจักร ได้ประกาศผู้ชนะรางวัล Influencer Magazine Award IMA หรือผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผู้ชนะในปีนี้ก็คือ ลิซ่าลลิษามโนบาล ศิลปินชาวไทยชื่อดัง และสมาชิกวง Blackpink ที่มีผู้ติดตามใน Instagram กว่า หนึ่งร้อยสี่ ล้านคน ลิซ่าได้รับคะแนนโหวตสูงสุดถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชนะบุคคลที่ทรงอิทธิพลอื่นๆ เช่น เทเลอร์ สวิฟต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไคลี่ เจนเนอร์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเซเลนา โกเมซ เก้าเปอร์เซ็นต์ นิตยสาร Influencer ยู เค เปิดเผยว่า ลิซ่าสามารถเอาชนะเทเลอร์ได้อย่างเฉียดฉิวในวินาทีสุดท้ายก่อนที่การโหวตจะปิดในคืนวันที่ สามสิบ กันยายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สำหรับการโหวตรางวัลของผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีของนิตยสาร Influencer ยู เค จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเปิดให้ประชาชนร่วมลงคะแนนได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ